น้ำมะพร้าว1ลูกเนี่ยมีค่าโพแทสเซียมสูงถึง 855 มิลลิกรัมค่ะ มีอาการเหนื่อยเพลียนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือว่าชีพจรอาจจะหยุดเต้นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีค่าโพแทสเซียมที่สูงมากเกินไปค่ะ น้ำมะพร้าวผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่นะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ค่ะ ที่ค่า GFR ต่ำกว่า 45% นะคะ ดื่มได้หรือไม่นะคะ วันนี้อ้อมมีคำตอบมาฝากค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะว่าน้ำมะพร้าว1ลูกเนี่ยมีค่าโพแทสเซียมสูงมากนะคะ สูงถึง 855 มิลลิกรัมค่ะ ทำไมเราถึงต้องดูค่าโพแทสเซียมนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ค่ะ ในระยะนี้นะคะ การขับโพแทสเซียม เกลือแร่โพแทสเซียมนะคะ ออกจากร่างกายเนี่ยจะทำได้น้อยลงค่ะ และผู้ป่วยโรคไตในระยะนี้นะคะ จะต้องจำกัดค่าโพแทสเซียมให้อยู่ในช่วง 3.5 ถึง 5.0 นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าสูงมากกว่านี้ค่ะ คุณอาจจะได้รับการฟอกฉุกเฉิน ได้รับการทานยานะคะ และก็อาจจะส่งผลทำให้คนไข้นั้นมีอาการเหนื่อยเพลียนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือว่าชีพจรอาจจะหยุดเต้นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีค่าโพแทสเซียมที่สูงมากเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ไม่ควรดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าคุณดื่มเข้าไป คุณอาจจะมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้เลยนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะได้แอดมิดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนะคะ ก็ไม่ควรที่จะทานน้ำมะพร้าวเข้าไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องตอบคำถามไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ที่ LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีค่ะ